สบายสบายสไตล์ไร้สาระ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ค่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่ตลาดปลาบางแสนกันแล้วนะคะ คือตอนเนี้ยคนเยอะมาก เรามากันวันอาทิตย์นะคะ คนก็จะเยอะหน่อย คือร้านอาหารที่นี่ก็เยอะนะคะ แล้วก็คนก็จะมาซื้อของอ่ะเยอะ เพราะว่าเขามีอาหารนะให้เลือกแบบหลากหลายเลย มุมถ่ายรูปก็เยอะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบขายอาหารนะคะ มีหลากหลายเลย นี่ก็จะเป็นแต่ละร้านนะคะ เขาก็จะมีจุดให้คนน่ะนั่งกินได้ด้วยนะคะ คือข้างในตามซอยนะคะ ก็จะมีของหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอาหารของทอดของหวาน มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ว้าว ถ้ามาวันธรรมดาคนก็จะน้อยกว่านี้หน่อย อันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็คึกคักเลยนะคะ ตอนนี้เรามาแวะกันที่ร้านถังหูลู่นะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อถังหูลู่กัน ได้มาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองชิมให้ดูนะ ที่หน้าร้านเขาเลยนะ นี่ใกล้ๆเลย คือมันกรอบอะทุกคน แล้วก็ข้างในอะมันจะเป็นสตรอเบอรี่ แล้วก็เคลือบด้วยน้ำตาลอะ คือแล้วมันสตรอเบอรี่มันจะเปรี้ยวๆใช่ไหม ตัดหวานนะคืออร่อย ถ้าใครสนใจก็มาลองชิมถังหูลู่ที่ตลาดปลาบางแสนได้นะคะ
ทางด้านขวามือนะคะ ที่ทุกคนเห็นมีคนนั่งอยู่จุดนี้นะคะ จะเป็นจุดที่ให้คนที่มาเดินซื้อของที่ตลาดนะคะ สามารถแวะทานหรือแวะนั่งกินกันได้นะคะ เรามาต่อกันที่ร้านนี้เลยนะคะ มอนชีสเดย์ค่ะ ร้านนี้นะคะ เขาก็จะเป็นข้าวโพดแล้วก็ใส่ชีสนะคะ นี่จะเป็นเมนูที่ทางหน้าร้านนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะทำให้เราดูเลยนะคะ ว่าเขามีวิธีการทำยังไง
อันนี้นะคะทุกคนที่เราสั่งมา ก็คือดู ชีสยืดยืดยืดจริงๆทุกคนดู อร่อยค่ะ มันมีความกลมกล่อม ของชีสของข้าวโพด คือมัน กินรวมๆแล้วคือมันอร่อยอ่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราจะไปสั่งหมึกร้านของ พิงกี้นะคะ ที่คนเขามาซื้อกันเดี๋ยวเราไปดูว่ามีเมนูอะไรบ้าง ค่ะร้านเนี่ยเขาจะมีหมึกแบบเดียวนะ หมึกอ่ะ คือเขาจะมีแบบเดียวแต่ว่าเขาอะให้เราใส่ซอสแล้วก็ใส่ผงเองเขาจะมี ซอสอะกับผงให้แล้วเราอะโรยเองตามที่เราแบบอยากได้เลยนะคะ ที่นี่ก็ตัวละ150 บาทนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาโรยผงกันนะทุกคน ก็จะมีปาปริก้าชีสแล้วก็วิงแซบนะคะแต่ว่าเราจะเอาตัวนี้ ปาปริก้า เลย
Wow.
นะ คนเดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูนะคะ อันนี้คือเขาทอดแบบกรอบๆร้อนๆเลยนะ เดี๋ยวเราชิมแบบ original ที่เราใส่ผง ตัวปาปริก้าก่อนนะคะ คือแป้งอ่ะกรอบ แล้วพอมันมีผงปาปริก้ามาเสริมอ่ะคือมันมีรสชาติ แล้วก็อร่อยขึ้นส่วนตัวหมึกอ่ะ ไม่เหนียวทุกคน ไม่เหนียวเลย คืออร่อยอ่ะ อร่อยกับผงปาปริก้าด้วย แล้วเขาก็จะมีซอสให้ด้วยนะคะ มีซอสพริก ซอสมะเขือเทศแล้วก็มายองเนส เราจะลองจิ้มกับซอสบ้าง หั่นชิ้นเล็กๆก่อน ชิ้นนี้ก็แล้วกัน ชิ้นนี้นะ จิ้มกับมายองเนสนะคะ คือฟังเสียงเลย กรอบอะ จิ้มตัวเนี้ย รสชาติคือดีขึ้นเยอะ จากอร่อยอยู่แล้วอร่อยเพิ่มขึ้นนะคะ ใครสนใจก็มาซื้อที่ร้านนี้ได้นะ หมึกทอดกรอบ